ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนรับ skin ปืนนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะ GM ใจดีมากๆเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าแจกแค่ skin ปืนนะครับน้องๆยังมีของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่ GM มาแจกนะครับแล้วก็วันนี้พี่ก็จะมาบอกเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็คงเป็นสายฟรีนะครับเนาะถือว่าไม่เป็นสายฟรีนะครับน้องๆ skin ปืนที่พี่จะมาแจกวันนี้หรือว่า GM มาแจกวันนี้นะครับเนาะก็ไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะถึงว่าไม่เป็นสายฟรีหรือว่าเป็นสายเติมนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อนะครับน้องๆเพราะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ปืน rare ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครคิดว่าเป็นสายเติมแล้วจะซื้อเอานะครับน้องๆก็เสียใจด้วยนะครับเนาะ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆไม่สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับ skin ปืนฟรีๆนะครับมีคนอยากได้เพชรจากพี่หรือเปล่าอยากได้ตัวละครจากพี่หรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับน้องๆเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะถ้ามีคนดูคลิปนี้นะครับถึง 15,000 คนดูนะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็รับกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena จากพี่หรือว่าเพชรจากพี่นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ากำลังจะเติมเพชรนะครับอย่าเพิ่งเติมนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะใช้เพียง1เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือถ้าคนไหนนะครับอยากเติมเพชรนะครับน้องๆก็อดใจรอนิดนึงนะครับเนาะใช้เพียง1เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆเพื่อแลกกับกระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่แบบว่าเติมเพชรแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถรับกระเป๋าตัวนี้นะครับแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเพชรของเราก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับน้องๆก็คือเพชรของเรานะครับเนาะก็เข้าตัวด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้รับกระเป๋าฟรีๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่เราจะได้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่เคยเติมนะครับน้องๆถ้ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะถ้ามัน1เพชรจริงนะครับน้องๆพี่จะแจกละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะว่าอยากได้กระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆถ้าใครอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกละกันถ้าวันไหนมันอัปเดตเข้ามาเพียง1เพชรเท่านี้นะครับน้องๆพี่อาจจะแจกเป็น10รางวัลเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าอยากให้พี่แจกนะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะว่าอยากได้กระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแต่ว่า เซิร์ฟเรานะครับน้องๆถ้าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะอยู่ที่1เพชรหรือเปล่านะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่รับให้ดูเลยแล้วกันนะครับน้องๆว่ากระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะมันเท่แค่ไหนนะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะเป็นปีกแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้แค่เวล1นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะถ้าเวล3นะครับน้องๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นปีกแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้กระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเอฟเฟกต์นะครับเนาะจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับไซส์เพียง1เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็คุ้มมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันขอกันมาได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเติมให้ละกันนะครับเนาะวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะตัวเต็มมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็สวยมากๆแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็ GM นะครับน้องๆก็ใจดีมากๆเลยนะครับเนาะแจก skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ M4 นะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรปืนนะครับเนาะ2ใบนะครับน้องๆแล้วก็บัตรสร้างห้องนะครับเนาะ1ใบนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมก็เล่นง่ายๆนะครับน้องๆเพียงแต่เรานะครับเนาะไปคิวให้ได้นะครับน้องๆก็คือเล่น1เกมนะครับเนาะก็คือลงไปเล่น1เกมนะครับน้องๆเราก็สังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะเราก็เล่น3แมตช์นั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืน AW ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่มาแจกเป็นวันนะครับน้องๆก็คือแจกเป็น skin ปืนเศร้านะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องๆก็คือ skin ปืนถาวรก็มีนะครับเนาะก็อย่างที่พี่พูดไว้ต้นคลิปเลยนะครับว่า skin ปืนที่ GM จะมาแจกนะครับเนาะไม่สามารถหาซื้อได้จากที่ไหนนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะที่แบบว่า GM จะมาแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็คือหลายๆคนก็คงไม่อยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับ skin AW นั่นเองนะครับน้องๆแต่ก็มีนะครับน้องๆก็คือมีกล่อง M4 นะครับเนาะที่จะมาแจกนะครับน้องๆในนั้นนะครับเนาะก็มีลุ้นถาวรเหมือนกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นนะครับเนาะ login เข้ามานะครับน้องๆเราก็ทำ damage ให้ครบนะครับเนาะฆ่าคนให้ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรสร้างห้องนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะก็คือเข้าไปเล่น1เกมนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะส่วนบัตรสร้างห้องแบบนี้นะครับน้องๆเราก็ปืนตัวนี้นะครับหรือว่ากล่องปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็ง่ายๆนะครับเนาะสังหารให้ได้10คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะก็เป็นกล่อง M4 ตัวนี้นะครับน้องๆที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราก็ skin ปืนที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือเป็นวันที่ 29 นะครับเนาะที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นเดือนนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น rank 4 vs 4นะครับน้องๆจะมีการ re-rank แล้วนะครับเนาะก็เป็นนี่เลยนะครับน้องๆใครอยู่เท่าไหร่กันบ้างนะครับน้องๆก็คือซีซั่นนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืน XM8 ตัวนี้นะครับไม่ใช่ M8 นะครับน้องๆก็คือ AN94 นะครับเนาะถ้าใครได้ไปแล้วนะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็แบบว่าซีซั่นหน้านะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับมาแจกด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับน้องๆเราก็ นี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็คือจะมีชุดตัวใหม่นะครับมาแจกด้วยนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับน้องๆก็คือวันที่ 29 เดือนหน้านะครับน้องๆไม่ใช่เดือนหน้านะครับเนาะเดือนนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นท้ายเดือนนี้นะครับเนาะก็จะได้รับฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็ส่วน skin ปืนที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืน M4 นะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาแทน skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแทน skin ปืน AN94 นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับเนาะว่าเป็น M4 ตัวไหนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็น M4 ตัวนี้เลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาแทนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะสถานะของมันนะครับน้องๆก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับเนาะว่าสถานะของมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ชุดที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นชุด season หรือว่าชุดแดงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับเนาะที่น้องๆจะได้ฟรีนะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะรับได้ถาวรรับได้ทุกคนยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็อันที่2นะครับเนาะที่น้องๆจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ skin ปืนก็เป็น skin ปืน M4 นะครับน้องๆก็คือจะเป็นโหมด rank 4 vs 4นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าขึ้นแดงนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ส่วน skin ปืนนะครับน้องๆก็คือใครที่ขึ้นแบบว่า Gold ได้หรือว่า Plat ได้นะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนตัวใหม่นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดแดงนะครับน้องๆก็ต้องขึ้นแดงให้มันได้นะครับเนาะขึ้นเพียงดาวเดียวก็ได้นะครับน้องๆหรือว่า 2 ดาวก็ได้เลยนะครับเนาะก็รับกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ชุดฟรีๆนะครับน้องๆก็คือวันที่ 29 นะครับเนาะสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะไม่มี skin ปืน M4 เลยนะครับน้องๆก็สามารถรับได้วันที่ 29 นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่เคยเติมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากซื้อนะครับน้องๆไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็น skin ปืน season นั่นเองนะครับน้องๆก็คือ season หนึ่งนะครับเนาะจะเอามาแจกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็รีบเลยนะครับน้องวันไหนที่มันมาแจกนะครับก็รีบรับได้เลยนะครับน้องๆก็คือเพียงแต่เราขึ้นแพลตินัมได้ก็รับไปเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็รับกันง่ายๆนะครับเนาะสามารถรับได้ทุกคนด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่ารับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่รู้จุดนี้นะครับน้องก็คือจุดนี้นะครับน้องๆสามารถรับ skin ปืนได้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นวันที่ 29 นะครับสามารถเข้ามารับกันได้ทุกคนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็มีประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆก็คือได้รับยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นวันที่ 29 นะครับน้องๆแล้วก็ skin กระเป๋านะครับน้องๆก็คือ อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะเป็น1เพชรหรือเปล่านะครับน้องๆก็รอฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะถ้าเป็น1เพชรนะครับน้องๆพี่จะแจกแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยแล้วกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังมีอีกทางด้านของชุดนะครับน้องๆที่จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆลง rank หรือว่า re-rank ครั้งนี้นะครับเนาะก็ขึ้นแดงให้ได้นะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของชุดฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับน้อง FC คนใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆว่าจะเป็นคลิปใหม่อะไรยังไงนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย